สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel DamonView คลิปนี้ผมจะมาสอนซื้อหุ้นในแอป Streaming กันนะครับ ซึ่งก่อนเข้าเนื้อหาเนี่ยผมมีหนังสือดีๆมาแนะนำนั่นก็คือหนังสือรวยได้ด้วยหุ้นโดยเซียนหุ้นอัจฉริยะ ราคาปกตอนนี้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเก้า บาท แต่ใน Shopee ตอนนี้เหลือราคา สองร้อย กับอีก ยี่สิบ บาทนิดๆ ตอนนี้นะครับกำลังมีโปรโมชั่นอยู่ โอเค เรามาเข้าเนื้อหาหลักกันเลยดีกว่า ก็ก่อนอื่นเลย ก่อนเราจะซื้อหุ้นเนี่ย เราก็ต้องมาดูเงินของเราก่อน ตอนนี้เงินของผมนะครับ มีอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าจุดเก้าเอ็ด บาท ผมยังไม่สามารถซื้อหุ้นได้ ซึ่งหุ้นที่ผมจะซื้อในวันนี้คือหุ้น ยู บี อี ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ผมก็ยังไม่รู้นะครับ ยู บี อี ตอนนี้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดแปดเก้า บาท ผมก็ต้องเอา หนึ่งจุดแปดเก้า บาทเนี่ย เอามาคูณกับร้อยครับ หนึ่งจุดแปดเก้า คูณหนึ่งร้อย อ่ะ ซึ่งคูณไปเนี่ย ก็จะได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทถ้วน โดย หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท มันอาจจะมีค่าธรรมเนียมของโบรกเกอร์อะไรนิดๆหน่อยๆ คุณก็ตีไปเลยว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท โอเค เดี๋ยวผมจะไปเติมเงินเข้าแอป Streaming เลยดีกว่า อ่ะ ก็วิธีซื้อหุ้นนะครับ มีดังนี้นะครับ ก็เลือกนะครับ เป็นสมมติคุณจะซื้อพูวิลล่าใช่ป่ะ ตัวย่อของพูวิลล่าคืออะไร เค ยู เอ็น ก็พิมพ์ไปเลยครับ เค ยู เอ็น กด next มันก็จะเปลี่ยนมาเป็นหุ้น เค ยู เอ็น ในราคา สองจุดห้าแปด บาท แต่ผมจะไม่ได้มาซื้อหุ้น เค ยู เอ็น นะ ผมจะมาซื้อหุ้น ยู บี อี อ่า ยู บี อี อันนี้เลย ราคาปัจจุบันนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดแปด แล้วตอนนี้นะครับ ราคาผู้เสนอซื้อเนี่ย อยู่ที่ สอง ล้านในราคา หนึ่งจุดแปดแปด อ่ะ จะมาอธิบายง่ายๆครับ สำหรับคนที่ต้องการซื้อนะ แล้วอยากได้ทันที ให้มาดูที่ Offer ย้ำว่าดูที่ Offer นะ สำหรับคนซื้อ Offer เนี่ย ก็คือสมมติมีอยู่ทั้งหมด สามแสน ใช่ปะ เราสามารถซื้อหุ้น สามแสน ได้เลยเว้ย ในราคาที่ หนึ่งจุดแปดเก้า โดยที่เราไม่ต้องรอ ส่วนถ้าเกิดอยากจะรอแล้วอยากได้ราคาที่ถูกลง คุณก็ต้องมานั่งต่อคิวกับพวกด้านซ้ายเนี่ย ต้องรอในจำนวนที่เป็น สอง ล้านมั่ง สอง ล้าน สองล้านเจ็ดมั่งเนี่ย เนี่ย พวกนี้คือพวกที่ต้องรอหมดเลย แต่ใครอยากได้หุ้นทันที คุณก็ไปขอขวานะ ในทางตรงกันข้าม ถ้าเกิดคุณเป็นผู้ขาย คนขายก็ต้องมาขายในราคาเคาะซ้าย ซึ่งจะต้องขายราคาถูกกว่าตลาด คุณถึงจะขายได้ทันที หลักการก็มีประมาณนี้นะครับ เบื้องต้น ซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาสอนซื้อเคาะขวาละกัน โอเค เรามาเลือกที่ volume ครับ volume ขั้นต่ำนะครับของตลาดหลักจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย หุ้น แต่ใครอยากซื้อต่ำกว่านี้ คุณก็ไปดูคลิปเก่าของผมได้ เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ให้ด้านขวาบนนะครับ เป็นตัว i อ่ะ เออ อันนั้นจะเป็นคลิปสอนซื้อเศษหุ้น สามารถซื้อต่ำกว่าร้อยหุ้นได้ โอเค แต่อันนี้มันเป็นตลาดหลักก็ต้องซื้อ หนึ่งร้อย หุ้นครับขั้นต่ำ ถ้าซื้อเป็น หนึ่งร้อยสิบ หุ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ หุ้น อันนี้เขาก็ไม่ให้นะ มันเป็นแบบเป็นเศษอะ เออ เขาไม่ให้นับ แต่ซื้อก็ต้องเป็น หนึ่งร้อย สองร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน พันห้า พันสอง อะไรเงี้ย อันนี้ได้ โอเค เดี๋ยวผมเลือกเป็น หนึ่งร้อย นะ อ่า ราคาผมจะเลือกเป็นราคาเคาะขวานะ หนึ่งจุดแปดเก้า ที่คนรอขายที่ หกแสน กว่าหุ้น โอเค คลิกไป จากนั้นใส่รหัสพินที่คุณเคยตั้งไว้เลย เมื่อเสร็จแล้วกด buy มันจะมาเป็นออเดอร์นะครับ ให้เรารอยืนยันนะครับ ดูรายละเอียดให้ถูก ว่ามันใช่ตามที่คุณต้องการไหมอะไรอย่างนี้ ซึ่งอันนี้คอมมิชชั่นนะครับ ยังไม่ได้รวม แวต นะ เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทถ้วน โอเค ผมต้องการอย่างนี้ผมก็กด confirm เรียบร้อย อ่ะ ถ้าเกิดคุณเล่นขอขวาเนี่ย ไอ้ตรง status เนี่ย มันจะทำการ match ให้คุณทันที แต่ถ้าเกิดคุณไปซื้อในราคาเคาะซ้ายเนี่ย สมมติซื้อในราคาที่ หนึ่งจุดแปดแปด คุณก็จะต้องรอคิวคนที่ สองล้านกว่า ประมาณนี้นะครับ คุณก็จะยังไม่ได้สถานะ match มันก็จะเป็นสถานะอื่นก่อน แต่ถ้าเกิดถึงคิวคุณแล้ว คุณก็จะได้สถานะ match โดยอัตโนมัติเช่นกัน โอเค เมื่อซื้อเสร็จแล้ว หุ้นมันก็จะเข้าไปที่พอร์ตใน Folio ของคุณเลย นี่เลย ผมซื้อสะสมไว้ หกร้อยกว่าหุ้นละ โอเค ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วย และถ้าเกิดมีอะไรอยากจะติและแนะนำก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลย และพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ